สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนผู้ใหญ่เหมียวเปิดใจลั่นอย่าตกเป็นเครื่องมือทางอารมณ์ของใครผู้ใหญ่เหมียวผู้ใหญ่บ้านสาวสวยที่ตกเป็นข่าวการแอบไปจดทะเบียนสมรสกับสามี CEO รายหนึ่งโดยทางด้านฝ่ายชายได้ออกมาชี้แจงตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นฝ่ายชายพูดแล้วว่าจดทะเบียนสมรสกับผู้ใหญ่เหมียวจริงเผยความจริงโอละพ่อล่าสุดผู้ใหญ่เหมียวได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าการเติบโตทุกย่างก้าวเหมียวดูแลตัวเองได้ให้ดีที่สุดเสมอมาเหมียวค่อนข้างระมัดระวังการใช้ชีวิตที่สุดขอให้ FC และลูกบ้านเชื่อมั่นเถอะว่าเหมียวไม่เคยทำร้ายใครไม่สร้างกระแสให้ตัวเองในทางที่เบียดเบียนผู้อื่นมีศีลธรรมและรักความยุติธรรมเป็นที่หนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีเหตุผลเสมอเหมียวไม่เอาชีวิตทั้งชีวิตที่ค่อยๆรังสรรค์มาแลกกับเรื่องบางเรื่องหรอกค่ะความรักความเชื่อมั่นความศรัทธาที่ชาวบ้านและผู้ใหญ่มอบให้เหมียวเหมียวสำนึกเสมอมามีคุณค่าทางจิตใจมากและไม่เคยหลอกลวงเนรคุณหรือหักหลังใครจงเชื่อมั่นว่าเหมียวไม่ทำภาพลักษณ์ของชาวราชสีห์เสียหายแน่นอนเพราะกว่าเหมียวจะสร้างทุกอย่างขึ้นมาจากความรู้สึกที่แท้จริงได้เหมียวใช้ใจล้วนๆเหมียวปกป้ององค์กรและพลังศรัทธาอันบริสุทธิ์ที่ชาวบ้านมอบให้เหมียวเสมอใจขอให้ทุกท่านเสพข่าวอย่างมีสติอย่าตกเป็นเครื่องมือทางอารมณ์ของใครเพราะที่สุดแล้วทุกคนก็ต้องแยกย้ายกันไปทำมาหากินรับผิดชอบชีวิตตัวเองเหมียวเป็นคนปรับความรู้สึกกับความเป็นจริงได้ง่ายมากหลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักเหมียวเคยได้คุยกับเหมียวหรือติดตามเหมียวเหมียวเลยไม่โกรธที่บางท่านจะแสดงความคิดเห็นตามความรู้สึกแต่ขอให้ทุกท่านเว้นพื้นที่ไว้ให้เหมียวได้อธิบายด้วย #เสน่ห์ของการพูดความจริงคือไม่ต้องท่องจำอะไรเลย #ความดีทำยากเห็นผลช้าแต่คุ้มค่าเสมอเมื่อส่งผลจะปกป้องเราเองขอบพระคุณกำลังใจที่ FC ชาวบ้านเพื่อนครอบครัวอาจารย์ที่ส่งกำลังใจให้เหมียวเชื่อมั่นในตัวเหมียวแบบสุดใจขอบพระคุณจากใจค่ะ #เหมียวจะจดจำทุกความรู้สึกไว้ #ผู้ใหญ่เหมียวท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ